สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
ได้เวลามาสนุกกับครูมิม
และครูก้อยแล้วนะคะ
ซึ่งวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไป
เรียนรู้สระในภาษาไทย
ในกิจกรรมภาษาสนุก
ภาษาสนุก
เด็กๆรู้ไหมสระของไทยมีอยู่เท่าไร ลองนับดูได้ร่วมด้วยช่วยกัน มียี่สิบเอ็ดรูปสามสิบสองเสียงไง เด็กๆจำไว้คู่พยัญชนะไทย
นางฟ้าสวยงามมากๆเลยค่ะ มีปีกสีสวยดีนะคะ
ใช่แล้วค่ะครูก้อย แล้วครูก้อยอยากขอพรอะไรนางฟ้าหรือเปล่าคะ
ครูก้อยอยากขอพรนางฟ้าให้เด็กๆทุกคนมีสุขภาพดี มีความสุขตลอดปีและตลอดไปเลยค่ะคุณมิ้ม
ว้าวครูก้อยดูสิคะ ปีกของนางฟ้ามีหลายสีมากมายเลยค่ะ ครูก้อยคะ เห็นคำที่ครูก้อยพูดถึงไหมคะ
เห็นค่ะ ปีก มี สี ดี คำเหล่านี้เป็นคำที่มีสระอีประสมอยู่ด้วยนะคะ
ค่ะ แล้ววันนี้ครูโปร่งจะมีเพลงอะไรมาฝากเด็กๆคะ
ต้องรอฟังค่ะ
เด็กๆคะ เดี๋ยวเรามาร่วมสนุกกันนะคะ พร้อมหรือยังคะ
ถ้าพร้อมแล้ว มิวสิกหน่อยจ้า
สระอีมีเสียงยาวคลื่นเครงเด็กๆร้องเพลงที่มีสระอีเช่นคำว่าสีดีปีและตีเด็กๆท่องจำคำเหล่านี้ให้ดีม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 ีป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 ี
สระอีเป็นสระเสียงยาววางอยู่บนพยัญชนะต้นค่ะ
เช่นคำว่ามีสะกดว่ามออีมี
สีสะกดว่าสออีสี
ดีสะกดว่าดออีดี มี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 สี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 ดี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 
มี สี ดี คำว่าปีกก็มีสระอีประสมอยู่ในคำด้วยนะคะ
ปีกสะกดว่าปออีกอปีก
นอกจากคำว่าปีกแล้วก็ยังมีคำว่ามีดด้วยค่ะครูก้อย
มีดสะกดว่ามออีดอมีด
เห็นไหมคะคำว่าปีก มีด ถึงแม้จะมีตัวสะกด แต่สระอีก็ไม่แปลงรูปค่ะ เด็กๆคะ สิ่งต่างๆรอบตัวของเราที่มีเสียงสระอีประสมอยู่ในคำมีอีกมากมายเลยค่ะ
เด็กๆลองไปฝึกอ่านฝึกทบทวนกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านด้วยนะคะ
แล้วอย่าลืมมาเล่าให้คุณครูและเพื่อนๆฟังด้วยนะคะ เด็กๆคะ เรามาฝึกเขียนสระอีไปด้วยกันนะคะ แต่ปกติแล้วสระอีต้องวางอยู่บนพยัญชนะต้นค่ะ วันนี้คุณครูขอใช้ขีดแทนพยัญชนะต้นนะคะ เริ่มเลยค่ะ กบกระโดดไปข้างหน้า กบกระโดดไปข้างหลัง น้ำไหลลงมา เยี่ยมมากๆเลยค่ะ
สระอีมีเสียงยาวครื้นเครงเด็กๆร้องเพลงที่มีสระอีเช่นคำว่าสีดีปีและตีเด็กๆท่องจำคำเหล่านี้ให้ดีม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 ีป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 ี
สนุกไหมคะ
สำหรับวันนี้ครูก้อยและครูมิมต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมติดตาม
ว่าในครั้งต่อไปครูมิมและครูก้อยจะมีกิจกรรมอะไรมาฝากเด็กๆอีกค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย